สวัสดีครับผม วันนี้นำท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อแม้น วัดหน้าต่างนอกรุ่น 3นะครับมาให้ชม องค์นี้เป็นองค์พิเศษนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวเลยก็ได้ องค์นี้นะครับจัดสร้างแค่ 16 องค์ เป็นเนื้อพิเศษนะครับ เป็นองค์พิเศษ สังเกตว่าข้างบน จะมี มงกุฎเป็นเงิน องค์นี้เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณมงกุฎเงินนะครับ สร้างแค่ 16 องค์ เป็นหล่อแบบโบราณ หล่อดินไทยโบราณนะครับ หมายเลข กไก่ 74 นะครับผม เดี๋ยวดูที่มงกุฎชัดๆนะครับ นี่ครับมงกุฎตรงนี้จะเป็นเงินนะฮะ ยอดด้านบนนี้จะเป็นเงิน หมายเลข 74 แต่สร้างแค่ 16 องค์นะครับ เป็นองค์พิเศษ ที่ไม่ได้มีการจัดจำหน่าย องค์นี้เป็นองค์ที่หลวงพ่อเก็บไว้ในกุฏินะครับ หลวงพ่อท่าน เอาเก็บไว้ในกระป๋องเงินของท่าน แล้วท่านเพิ่งเอาออกมาให้ทำบุญเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 64 ที่ผ่านมานี้หลวงพ่อเพิ่งออกมาให้ทำบุญ เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวจริงๆครับ หลายท่านอาจจะสงสัยบอกว่า เอ๊ะ สร้างแค่ 16 องค์ แต่ทำไม หมายเลขถึง 74 จริงๆแล้วในการหล่อโบราณนะครับ ทางวัดกำหนดมีการสร้างอยู่แล้วว่า จะต้องสร้างกี่องค์ องค์นี้เป็นองค์ที่ทางช่าง ทำเผื่อไว้นะครับ เผื่อว่าจะมีการชำรุดเสียหาย เนื่องจากเป็นการหล่อแบบโบราณ แล้วปรากฏว่าองค์นี้ครับ ตรงยอด หัก ยอดตรงนี้นะครับหัก ทางช่าง เลยนำเงิน เนื้อเงินนะครับ ที่เหลือจากการหล่อ รูปหล่อเนื้อเงินนะครับ นำมาเติมตรงยอดนี้ กลายเป็นยอดมงกุฎเงิน พูดง่ายๆเป็นองค์ที่ชำรุด แต่ว่าถือเป็นองค์พิเศษ เนื่องจากมีการ ทำมงกุฎเงิน ติดไว้ มีแค่ 16 องค์เท่านั้นนะครับ ที่ทำเป็นลักษณะแบบนี้ และองค์นี้ก็เป็นองค์สุดท้าย ที่หลวงพ่อเก็บไว้ อยู่กับท่าน นานข้ามปี องค์นี้ท่านหยิบมาจากมือ นำมาให้ลูกศิษย์ เพื่อนำมา หารายได้ในการสร้าง หลวงพ่อจงองค์ใหญ่ องค์นี้เป็นองค์ที่อยู่กับท่านนานที่สุด เป็นองค์ที่อยู่กับกระป๋องเงินของท่าน และเป็นมงกุฎเงิน แบบที่หายากมากๆ ดูอีกครั้งนึงครับนี่เป็นแบบการหล่อแบบโบราณ หล่อดินไทย อย่างที่บอกครับมันต้องมีชำรุดกันบ้าง ช่างเลยต้อง เอาเงินมาต่อที่ข้างบน กลายเป็นองค์พิเศษนะครับไม่ได้เปิดให้จำหน่ายทั่วไปนะครับหลวงพ่อท่านจะแจกเฉพาะ บุคคลที่ท่านตั้งใจจะแจกจริงๆแต่องค์นี้เหลือเป็นองค์สุดท้าย ท่านเลยออกมาให้ทำบุญ โอเคครับผมนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นครับ